<laughs> นอนลงเนี่ยเด้
พี่อยู่เทิงพี่
นี่กูโดดออกจากรถมึงมาอยู่พี่กูเจออะไรนี่วันนี้กูนอนตรงนั้นนี่
เจ้าสาวแปรลอยโค้งเอ้ยเลยโค้งเนาะทุกคนมื้อนี้นะโอ้ ชิ้นส่วนแว่นรถ ปักปอนบ่
อันตรายแล้วป้อครับ
ปักปอน ฮะ
นี่กูน่ะนอนนะนี่แป๊บมึงน่ะนอนอยู่เทิงนี่บ่มึงนอนในใส่
รถมันต่ำ
นอนในไหน เบิ่งนะทุกคนมันนี่เกาะ นี่ ยอมรับ
ลมแห้งแล้วทุกคนฝนตกมื้อนี้นะสาวแปรน่ะเลยโค้ง <laughs> ขี่รถนะขี่บ่ได้ไวเนาะขี่ช้าๆนึงแล่นรถประมาณ30เนาะทุกคนแล่นรถบ่ฮอด40
ที่ซาซาเนี่ยมันหัก
30แต่ว่าสาวแปรน่ะบ่ได้แนมทาง
แม่ว่าคล้ายๆแบบใจลอยไปเลยแต่
แม่น
ถามว่ามึงสิมายังทางนี้นะมันบ่แม่นทางมันบ่แม่นทางนี่นะดอกจำปามันผงออกในกระตารถ
เด้ ป่า
มือว่าในสมโพธิเอ้ยหดผ่านี่มันเลี้ยวออกนี่นี่
เอ๊ะทุกคน ฮะ
เอ้ยเดี๋ยว
ลงอันนี้บ่
อะไรวะ ชื่อไหนวะอยู่นั่นนี้ นี่มันเลี้ยวนั่นนี้แหละเด่นนี่มันเลี้ยวนั่นนี้
แน่นอนทุกคนทางโค้งอะอยู่ผู้
เออ
โค้งอันตรายป้ายก็บอกว่าโค้งอันตราย
เฮียน่ะเป็นอะไรรถ
สาวแปนนะแบบ
แพ้สิไปยังสิไปยังขี่ไปเฉย
สาวแปนนะแบบบ่มีสติ
มันโมเมนทางงนหินงนหินเลี้ยวออกบัดหอนงนหินน่ะเซาแปนน่ะเลี้ยวออก แล้วก็สัตว์ลงไปพุ่นพุ่นหอดกันแท่หน้าพุ่นจึงได้มีสติ
แต่ว่าบ่อนนี่นะรถลงหลายคันนะทุกคนหันก็ลงนั่นนี่ก็ลงไปลิกลิกลิก
ต้องหลีกนะเนี่ย
<laughs> บ่ไว้ใจ
เนี่ยมาหอดงนหินแล้วเราบอกว่าแม่เลี้ยวออกเพิ่นก็เลี้ยวออกอยู่แล้วก็สาลงแต่บอลนี่สัตว์ดงดงได้ก่อนบอลนี่นะครับเด้งดงดง
ป่า
ประมาณ40บอลนี่นะหากโมเป็นยังทางจังดี
นี่ลงนี้เนาะ
อันนี้รถเขา
เออมีแต่ห้อยรถเขาลงคันแล้วก็ลง2-3คัน
ลงคูมือ
มีแต่ห้อยรถลงมันทางโค้งแห้งแต่คนโค้งหักมุม
ถามว่ามึงสิลงมายังอันนี้นะบ่ปากมันเลยแล้วมันงนหินนะคนเดียวออกบันหอนงนหินแล้วมันก็หอนลงแล้วก็ตัดดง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 
เออ โอ้ นี่นะป้ายก็บอกว่าโค้งอันตรายทางไหนสองป้ายแต่นี่ป้ายเดียว
ใช่แต่ว่าบ่มีบาดแผลหรือว่าบ่เจ็บแห้งนะทุกคน
บ่เจ็บเนาะใครแต่บ่บาดเจ็บนี่ใครมันตำหินนี่ก็พอแห้งอยู่
อันนี้นะเลี้ยวออกเด้มาได้นี่นี่
วิทย์น้อยเดียวหนึ่งรถกับบ่หมุนไปได้
รถนะบ่มุนมีแต่กระจกแตกซื่อๆของแนวมันเอาอันหัวรถเสียบลงเด้
กระจกแตกข้างหนึ่งแว่นแตกข้างหนึ่ง โอ้
เดี๋ยวเบิ่งห้อยรถ
มาสามคันเนาะทุกคนมื้อนี้
อันพ้นบ่ตกนะบ่เห็นเด้นะก็ห้อยรถนั่นอยู่ ห้อยรถไหม้นี่บ่
อ๋อ
ตัวใดวะเด้ของแม่นหลอดเด้เนาะ เด้น่ะมันบื้อ <laughs> มึงแน่ความมันขับมันขับนั่นแหละบ่
เป็นอะไรแปะ
มันเป็นอะไรแปลตอนนี้
ใจลอยหาผู้บ่าวบ่
มันมาหอดพี่มันจังได๋รู้สึกมันลงมาหอดพี่
เพิ่นมาพี่ไปจังได๋มีสติแล้วเพิ่นพอนรถลง
มาฮอดพี่จนรู้สึกตัว ป๊า ดเราแต่ผู้ฮอดพี่จนรู้สึกตัว
เอื้อยนะบอกว่ามึงสิไปไสจอดจอดบ่แม่นทางบ่แม่นทางมึงสิไปไสจอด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 มันก็เอาไปเซยอยู่แล้วบางทีมาฮอดพี่แล้วเพิ่นพอนรถเหมือน
ครับ
ขับมาดีๆนะมันมาไว้อยู่บ่อนนี่แหละไว้อยู่บ่อนลง
สติเพิ่นได้ มันไว้วังเลยงนหินนั่นเด้
บ่อนเฮ็ดลงมาไว้
สัตว์ดงมา แล้วก็มานั่นนี่แล้วมันคากันแท่หน้าไปบ่ได้แล้วก็ล้มลงกระจกมันก็เลยแตก
เออขับรถน่ะซ่าคืออันมาห้อยใต้นี่กับล้ม
งอมันสิล่มนะมันมีสติแล้วมันขึ้น <laughs> มันขึ้นบ่ได้ที่ทางอันนี้กัน <laughs> นี่ไม่นี่แหละ
สิ้นส่วนแวนรถ
<laughs>
<laughs> สิ้นส่วนนะทุกคน
คือว่าเขาเอิ้นว่าหยังก็ประสบการณ์
นี่ ถือว่า ประสบการณ์หายเคราะห์หายเข็น
เดี๋ยวก็ ยังแล่นเบิ่งท้ายรถดู
ใค รแต่บ่ไปลงหม้องอื่นนะทุกคนลงหม้องทงไร่ทงนาเนี่ยบ่มีแนวอย่างอื่นเสียหาย
เลขออกแล้วมั้งมื้อนี้ทัน
เบิ่งป้ายรถสแปรดู8798บ่ซื้อก็ได้เด้อทุกคนคันบ่อยากเสียเงิน
ห้าวน่ะจื้อได้ว่ารถก็แฟนล้มแล้วแหละนะว่าน่ะซนกันแท้หน้าตุ้ม
เอื้อยน้องโคมกัน <laughs> สองไอ้น้องโคมกัน
ว่าน่ะซนกันแท้หน้าตึ้งเลยถ้าแฟนน่ะลูกก่อนลัดอีกเพิ่นมีสติน่ะลูกก่อนถามว่ามึงลงมายังบ่จากจริงกูมาตอนใดวะ
ยังบ่รู้สึกโตเลยเนาะ
บ่ขับมาดีๆเนี่ยขับมาคือซ่าหนึ่งก็เบิ่งแนวเบิ่งนั้นเบิ่งแนวเบิ่งนี้มาฮอดที่ว่าจักมันเป็นอะไรจะลืออยู่หอดที่บิด
ว่า นี่เนาะทุกคน
มาไวๆ
แตก
บ่ได้แปลมึงมาแล้วมึงเลี้ยวออกได้
เดี๋ยวออกบ่
มึงขับมาแล้วมึงเห็นหนทางในข้างทางแล้วมึงน่ะเลี้ยวรถออกนั่นนี่ เลี้ยวเลยแล้วกูถามว่ามึงสิไปหยังปวดเหี่ยวบ่ แล้วมึงก็ขับบุ้ยไว้เขาไว้เขากูว่าจอดจอดมันบ่แม่นทางไปแล้วมึงก็
ขับรถจนเบี้ยวจากเจ้าเบี้ยวอ่ะ
ยังขับอยู่แล้วก็ มาฮอดพี่เพิ่นจึงได้ผ่อนลงแล้วมันลงให้หน้าแล้ว แล้วเพิ่นสิบื้นขึ้นก็แท้นะ
น่ะ
สภาพรถ
มีสติ
ขับรถจนเบี้ยว
เขารถเบี้ยวบ่
ก็รถเดียวบ่
เดี๋ยวแล้วมึงนะมันซัดหัวกระเทียมมันในรถนะแน่นี่
แต่ ได้หันขึ้นนะนี่ เบี้ยว
เบี้ยวเขามันนะ
คันบ่มีคันแท่หน้านี่บ่มีเบรกเนาะทุกคนคันแท่หน้าเป็นเบรก
รถก็เบี้ยวอยู่แล้วเด้
แล้วก็
<laughs> ฮะ
คัดไปงานสนามไปแล้ว
ก็ เอาคันแท่หน้าเป็นเบรก
มันเป็นเบรก เขาเจ้า อันนี้ต้อง
<coughs> ผู้สาว เกี่ยวกันอยู่บ่ประเด็นนี้
นี่มันขึ้นมันในใจเนี่ยมันห้อยรถไฟเออห้อยรถเขาได้นี่นะของเขาก็ลงคือกันในพูดน้องอีเปียอยู่พู
เออ อาจจะเป็นฮอดรถใหญ่เนาะ
คนน่ะลงคุม แต่มันไม่ได้รถมันในรถเขาก็ลงคือกันได้นี่นะพวกนี้
รถลงลายเนาะทุกคนหม้องนี้เป็นทางโค้ง
หัวมักใจ นี่
อ้าวบ่แม่นว่าจักรยานใจแปลว่าเราให้รถ
พี่รถมาอยู่พี่นี่มันลงมาตามนี่รถครับพี่ บ่มลงแล้วนี่
อันนี้ห้อยรถอยู่กันได้
คนละคัน
คนละคันได้ค่ะ
คนละคัน
อ้าว
ป้านคือลงหลาย
ลงลายเลย ค่อยไปค่อยมาเด้อลูกหลานเด้อ
ตี15เราลงมาให้หน้าแล้วก็
เด้นะแอคสังเกตให้แอค
บัดเพิ่นมีสติแล้วเพิ่นไปบืนในคันขึ้นกันแท้หน้าแล้วมันห้วยมันพัก
ตอนมันนี่
มันเห็นแล้วก็เกาะ มันบืนขึ้นสูงพุ่นมันพลัง
บืนขึ้นแล้วมันอันนั้นรถมันบ่ขึ้นแม็กคอมันก็พับ
แล้วเฮาน่ะเป็นอันนี้ละเฮาน่ะเป็นอันนี้ละ ตุ่มลง แบบสไลด์โตไปเลยนะว่าชวนกี่ฝุ่นไงก้มเลย
<laughs>
หนาเต็มกี่ฝุ่น
บ่ค่อยสิแบบอันย้านเจ็บนะหัวควันมันโอนหัวบ่ได้นะทุกคน
เฮายังหัวลงมา
ทางน่ะ ทางโค้งน่ะอยู่พุ่นแต่ว่ามาลงอ่ะลงอยู่นี่
แต่มาลง
งง
บ่ตั้งขับมาแล้วเลี้ยวเอาคนทางได้เลี้ยวออกเอง
เลี้ยวหนทางเองอีก
เออ <laughs> เก่งเลย <laughs> เรื่องเจ็บมันบ่ปานใดเราทุกคนแต่ว่าถามว่าอายบ่อาย
แบบมัน
เจ้าแฟนน่ะที่ล้มแล้วแหละลูกขึ้นก่อนลาดอีก โลกขึ้นแล้วก็กุ้มเอารถขึ้น
มาฮอดแล้วก็ดึงรถขึ้น
แบบง่ายๆก็แบบบ่มีสติเนาะ
มันบ่มี
มันแบบ
เออมันไปเลย
สติ
มันคล้ายๆกับว่าเราหลับใน
เขาว่าเจ้าที่แห้งเขาอะ
เจ้าที่แรงบ่
เดี๋ยวก็บอกเพิ่นว่าเวลาไปหัน
แต่ว่าลงหลายคันอะดิบัดนี้
ไกลไปไกลมาแล้วก็
ลง
บ่มัวแต่แนมมึงรถเขาลงท้องเห็นหอยรถเขาลงใหม่ๆอยู่นี่แนมเบิ่ง
เขาว่าให้บีบแตร สิแนมก็สิบ่มีสติโพดจนมาฮอดพี่
แม่น บ่อนนั้นน่ะรถลงจนกกไม้หักเบิดแต่ว่ามันเป็นรถใหญ่รถพ่วงรถหยัง
โค้งนี่นะตาย3ศพพุ่นเด้
ตายบ่
เออ3ศพแถวอะ
เออ แม่นบ่แพ
ผู้ชายผู้วัยรุ่น2คนแล้วก็อีกคนหนึ่ง
เออ
อะ น่ะ <laughs>
เรือนเขาเจ้าหั้นนะ
หักตรงกับงานเลยโค้งอันตราย
เออ
มาอันทางพุ่นน่ะมาแต่เมืองไชภูทองเนาะ ตัวเมือง
แม่นทางพี่น่ะเป็นทางไปพระธาตุโพนนะทุกคน
ก็ว่าสิเลี้ยงหมูกระทะเราบ่ได้กินแล้วพี่น้องเนาะสุดท้ายเราก็กินขี้ฝุ่นจนอิ่ม จ้ะ ได้สิเมื่อ
<laughs> ปะกลับปะ
แอคทดสอบดูค่ะ
อยากทดสอบดูจำลองเหตุการณ์ดู
ทำภาพ ทำลองเหตุการณ์แบบทำภาพครับ
เออ
จักเที่ย
แต่ว่าให้ต้องแว่นแตกคือกันเด้
บ่ถ้าแต่ว่าทาง ทางน่ะดี
เด้นี่แบบนี้แล้วแบบนี้แล้วมันใช้นี่แล้วแล้วมันเหนี่ยงลงมาเด้แอคมันเหนี่ยงขางขี่ลงเด้
มันเป็นอะไรนี่แหละ
เออ
แบบนี้ละ เพิ่นโง่กลับคืนเพิ่นมีสติเลย
<laughs>
หน่อยมันบ่ขึ้นนะเบิ่นติ บึ้ม
แว่นรถแตกกลางเลย
แต่รถจนออกทางหมด
มันบืนขึ้นสูงแล้วมันอันขาเฮาบ่ถึงดินเนาะขาเฮา
เงียง
แม่น
บ่ถึงดินแล้วมันเหนี่ยงแล้วล้มบึ้ม
ไปอั่นหอบถีบหอบแดนมาล่มในไหนานี้ ใครอยู่ยังมันแบบมันบ่เสียหายหยัง
บ่ได้ไปชนเขาเนาะ
ถ้าแม้เราไปตำเรือนเขาเจ้าหรือว่าตำร้านอันนั้นนี่เขาเจ้าแบบมันสิเสียหายหลายอย่างอะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็
สิเสียดายละสิได้หาหลายกว่าบ่
แม่บ่มันเสียหลายอย่างแต่ว่าอันนี้เราลงไหนาเราก็บ่เจ็บ
ลงได้จงใจเวียเลี้ยวลงแหน่ถามว่าสิไปหยังลงนะลงรีบๆว่าซั่นลงมาฮอดพี่ ก็ได้บ่ลงมา
มีแนวกล่อมบ่จักไป
อือๆละ
เออบ่ อันนี้ก็บ่แน่คือกัน
รถสลัดมาเลย ป้ายไทยบ่ Land Rover Discovery สภาพรถยังบ่เสียหายหยังหรอกทุกคนแต่ว่า
คนก็บ่
คนน่ะแบบ
ขี้ฝุ่น
อัน มีแต่ขี้ตมเอ้ยขี้ดินเต็มเบิดแถวก้น <laughs> แต่ว่าเขาล้างน้ำเบิดเลยเนาะทุกคน
เขารดน้ำสงกรานต์เปียกหมดแล้วขี้ตมเต็ม จนหนาวเลยตอนนี้ฝนตก
ตอนไปล่มนะอันนี้ตอนเฮาเมื่อเนาะทุกคนก็เลยมาแวะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่ามื้อนี้เนาะสแปแหกโค้ง <laughs> เลยโค้ง
เพิ่นอยากทดสอบเด้
ที่มาของคำว่าเลยโค้ง
แต่ว่าโค้ง
เพราะมันอยากทดสอบ
โค้งนะโค้งอยู่พุ่นเนาะแต่ว่ารถส่วนหลายน่ะสิลงอยู่นี่เนาะทุกคนเพราะว่า
มันเลยมาเลย
เฮาก็บ่แน่ใจกันแถวนี้น่ะมันซื่อแล้วทางน่ะแต่ว่าหน้าที่สิลงอยู่หั้นเนาะ
แม่นนะที่สิลงหุ่นทางลง
แม่น
มันน่าเหลือเชื่อได้เด้น่ะกอมึงใน
นี่งามนั่นเด้
นั่น
รถเขาน่ะมันบ่ได้แม่นห้อยเดียวนะเบิ่งเนี่ยเด้อเธอเบิ่งเดี๋ยวนี้1
แม่น
2เดี๋ยวมันเห็นว่ามันขูด เบิ่งเนี่ยน่ะ
บ่อนนะ มีหยังสิบอก FC บ่แบบเป็นจั่งใดแบบ มี FC เป็นห่วง
ที่มาของคำว่าโค้งอันตราย
ที่มาเข้ามาโค้งอันตราย แบบบ่ต้องเป็นห่วงหรอกทุกคนแบบว่าสาวแปน่ะบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยังแบบ
ขอบคุณทุกคนเนาะที่เป็นห่วงที่แท้คลิปว่าเราเอาลงแต่ว่าขอบคุณก่อนเพราะว่าเชื่อว่าต้องมีคนเป็นห่วงอยู่แล้ว
ขอบคุณล่วงหน้า
<laughs> นี่นะทุกคนเบิ่งสาวแปเป็นตัวอย่างเวลาเราขับรถขับลางอะสติต้องมาก่อนนะทุกคนแต่ว่าเชื่อว่าน้องน่ะลงแล้วเทื่อหนึ่งก็อาจสิเป็นบทเรียนให้น้องแบบมีสติตลอดเนาะทุกคนเพราะว่า
จักเทื่อว่าแปขี่รถลงคลองอะ
สองเทื่อก็อาจสิเป็นสติให้เราเนาะแบบระวังในข้างหน้าทุกคน ก็
ย้านได้ขามายังขับสิค่อย
แม่น ก็ในปีใหม่นี่ก็ขอให้ FC ทุกคนเนาะที่ว่าขับรถขับลางหรือว่าเดินทางไปหันมานี่กลับบ้านหรือว่าไปเฮ็ดงานก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังและก็ปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคน
ระวัง แม่นเดินทางด้วยความสวัสดิภาพ
สำหรับ แม่น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอคำว่าขอกล่าวคำว่า
สั้นๆสบายดี <laughs> ขอบคุณ <laughs> หยอกเฉย
<laughs> แต่ว่าเลือกเลขเรื่องหวยน่ะเลือกเอาอยากได้คันใด
นี่มันออกแล้วบางใดนี่งวดก่อน
ออกแล้วบ่ 79บ่
50
5079เอ้ย5 5 50 แล้วล่ะ
50 นั่นแหละ
ใส่ให้เราแหน่
ใส่เฮาแน่
ใส่คือกันต้น แม่น
ทนเลย หนาวดีโดมันจนเปียก
ใส่15ใส่
เคยเห็นอยู่สัก
ใส่ 15,000
เคยเห็นอยู่สัก เคยเห็นอยู่สัก เคยเห็นอยู่บ่สัก เบิดละสหมุกเฮานะเคยเห็นอยู่สักเคยอยู่เอาติดตัวให้เบิ่งสัก โอ้ยสักใหม่เลยวะ
สวัสดี
สักใหม่แล้ว
ซุเพิ่นน่ะหนาวก็จอดก็จอดอยู่ขอโทษซุเพิ่น
คนแต่ทางมา
ว่ารถสแปรล้มแปลกแล้วนะทุกคนยังมีเรื่องที่ว่าแปลกกว่าหั้น อึ้งกว่าหั้นอีกเนาะทุกคน แบบเราเคยใช้ GoPro มาเคยถ่ายคลิปมาหลายคลิปแล้วทุกคนยังบ่เคยแบบพ้อปัญหาแบบนี้จักเทื่อ ปัญหาก็คือว่าคลิปที่อยู่ในอัน GoPro เนาะทุกคนที่ว่าเราถ่าย เป็นคลิปที่ว่ามีความยาว 12 นาทีนะทุกคนเดี๋ยวสังเกตเบิ่งดีๆหาสิกดให้หยุดให้เบิ่งปึ๊บ นี่เนาะทุกคน คลิปเดียวกันสื่อเดียวกัน 12 นาที 19 วินาทีนะทุกคนความยาวของคลิปนี้ คลิปตอนที่ว่าเรารีวิวบ่อนจุดที่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนรถสแปร์เลยโค้ง แล้วบัดที่นี่เรามาก๊อปใส่คอมพิวเตอร์นะทุกคนสิเอาลงอัน YouTube ก๊อปเข้าคอมพิวเตอร์สิโฮมคลิปใส่กัน กำลังสิตัดต่อลง YouTube นะทุกคน คลิปมีความยาวเพียงแต่ 8 นาที51วินาทีนะทุกคน ลองก๊อปใส่โทรศัพท์ก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะทุกคน แล้วก็เอาลองเอาใส่ GoPro 9 ของเอื้อย ก็ได้แต่ 7 นาที เอ้ย ก็ได้แต่ 8 นาที51วินาทีนะทุกคน แต่ว่าความจริงแล้วนะคลิปเนี่ยความยาวเต็มนะแม่น 12 นาทีนะทุกคน ແຕ່ວ່າພວກອຸປະກອນອີເລັກໂທນິກນີ້ນະ ເຮົາເຄີຍໃຊ້ມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໂກໂປນີ້ໃຊ້ຕັ້ງແຕ່ໂກໂປ 8 ມາຈົນຮອດໂກໂປ 9 ກໍປະມານຫຼາຍຮ້ອຍຄລິບແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ຄັນຊິໄລ່ກັນມາກະບໍ່ເຄີຍພໍ້ບັນຫາແບບນີ້ຈັກເທື່ອເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ເປີດໃຫ້ເບິ່ງຄລິບເຕັມ. ຄລິບນະຮອດແຕ່ 8 ນາທີ 51 ວິນາທີກໍຕັດເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຊິຣີໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ ປຶບ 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 ເບິດ ຈົບເນາະທຸກຄົນ. ກ່ອນທີ່ວ່າເຮົາຊິໄປຣີວິວຈຸດທີ່ວ່າລົດເຂົາເຈົ້າຂວ້ຳເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະຄລິບກະຊິຢຸດຢູ່ນີ້. ແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງຢູ່ໃນໂກໂປນະຍັງບໍ່ຢຸດເນາະທຸກຄົນ ຈົນມີຮອດໝາເຂົາເຈົ້າໄລ່ຄົບເຮົາຕອນເຮົາຂັບລົດ. ແຕ່ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງແປກເນາະທຸກຄົນ ອາດຊິເປັນເລື່ອງ ຖ້າຊິເວົ້າທາງຄວາມເຊື່ອກໍອາດຊິເປັນເລື່ອງກ່ຽວກັບເຈົ້າຖິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ເຈົ້າທີ່ບ່ອນທີ່ວ່າເຮົາຂີ່ລົດເລີຍໂຄ້ງເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າອຸບັດຕິເຫດມັນເກີດຫຼາຍບ່ອນນັ້ນ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ໃນໂກໂປນີ້ ຕອນນີ້ ດຽວໃຫ້ມັນໂຟກັສກ່ອນແປັບໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ໃນໂກໂປນີ້ 11 ນາທີເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຍັງເບິ່ງໄດ້ຢູ່ ຕອນທີ່ວ່າໝາໄລ່ກັດເຮົາ ໄລ່ກັດເອື້ອຍກັບສາວແປ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຍັງເບິ່ງໄດ້ປົກກະຕິ ແລ້ວກະຕອນທີ່ວ່າເຮົາໄປຣີວິວບ່ອນລົດເຂົາເຈົ້າເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະທຸກຄົນ ພວກເສດກະຈົກລົດທີ່ວ່າເຄີຍເກີດອຸບັດຕິເຫດນີ້ເນາະທຸກຄົນ 10 ນາທີຕອນນີ້ ນີ້ກໍຍັງແບບ ຄລິບກໍຍັງຫຼິ້ນໄດ້ປົກກະຕິເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ໂກໂປ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າ 8 ນາທີຜ່ານໄປແລ້ວ ແລ້ວກະນາທີທີ 9 ທີ 10 ເຮົາກໍຂັບລົດມາ ແລ້ວກະມາຣີວິວບ່ອນທີ່ວ່າເກີດເຫດເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຢູ່ໃນໂກໂປເບິ່ງໄດ້ປົກກະຕິ. ແລ້ວກະຊິມາຣີວິວບ່ອນທີ່ວ່າລົດເຂົາເຈົ້າຂວ້ຳ. ນີ້ຊິເປັນພວກກະຈົກລົດທີ່ວ່າມັນເຫຼືອເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າລົດເຂົາເຈົ້າຂວ້ຳ. ຢູ່ບ່ອນນີ້ກະມີຄົນເສຍຊີວິດສາມສົບ ສາວແປວ່າ ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເສຍຊີວິດຕອນໃດ ເປັນໄວລຸ້ນເນາະທຸກຄົນ ຂີ່ລົດໄວແລ້ວກະເລີຍໂຄ້ງ ເພາະວ່າບ່ອນນີ້ມັນຊິເປັນຈຸດທີ່ວ່າໂຄ້ງແຮງອີ່ຫຼີ ໂຄ້ງເກືອບໆປະມານ 45 ອົງສາເນາະທຸກຄົນ ກະຊິມີປ້າຍເຕືອນສອງສາມປ້າຍວ່າເປັນໂຄ້ງອັນຕະລາຍ. ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກນັ້ນກະເຮົາກະຂີ່ລົດມານີ້ ແລ້ວກະໝາເຂົາເຈົ້າໄລ່ນີ້ ຊິມີຕອນທີ່ວ່າໝາເຂົາເຈົ້າໄລ່ກັດ ແຕ່ວ່າພໍແຕ່ເຮົາກັອບເຂົ້າຄອມເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ມີ ຮອດແຕ່ 8 ນາທີກໍຈົບຄລິບ. ອັນນີ້ຢາກຖາມທຸກຄົນເນາະ ຄົນທີ່ວ່າເຄີຍໃຊ້ພວກກ້ອງຖ່າຍຮູບ ຫຼືວ່າກ້ອງຖ່າຍວິດີໂອເນາະທຸກຄົນ ແບບເຄີຍພໍ້ບັນຫາດຽວກັນບໍ່? ຖ້າວ່າພໍ້ບັນຫາດຽວກັນກະຄອມເມັນລົງມາໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ແບບ <laughs> ອາດຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາຫາຍຕົກໃຈໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍແບບພໍ້ເຫດການແບບນີ້ໃນຊີວິດຈັກເທື່ອ ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ຫາກະຊິເປັນຄັ້ງແລກເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າ ລົດທີ່ວ່າອັນສາວແປຂີ່ເນາະທຸກຄົນ ທີ່ວ່າມັນແຫກໂຄ້ງນະ ມື້ນີ້ເນາະອອກເລກເນາະທຸກຄົນ ອອກເລກໄທ ອອກລອດເຕີຣີເນາະທຸກຄົນ ລາງວັນທີ 1 ເລກທ້າຍສອງໂຕ ອອກ 87. ບ່ອນທີ່ວ່າເຮົາໄປນະ ເຂົາເຈົ້າເຫັນລົດລົ້ມນະທຸກຄົນ ເຫັນລົດສາວແປລົ້ມ ກະເຂົາເຈົ້າກະຖືກຫວຍເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາລົງ Facebook ຖ້າເອົາລົງ Facebook ນະ ພີ່ນ້ອງຊື້ອາດຈະມີຄົນຖືກເລກເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ທັນແລ້ວ ເລກອອກແລ້ວ ຫາກະຊິອັບຄລິບລົງເນາະທຸກຄົນ. ດຽວອັນຄລິບນີ້ກໍຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ມີແຕ່ຖ້າວ່າຜູ້ໃດເນາະ ທີ່ວ່າເຄີຍໃຊ້ພວກອຸປະກອນ ພວກກ້ອງ ພວກຫຍັງນີ້ ຖ້າມີບັນຫາແບບນີ້ຄືກັນກັບເຮົານີ້ກະຄອມເມັນມາລົມກັນໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຢາກຊິເຊື່ອວ່າອຸປະກອນອີເລັກໂທນິກນີ້ແບບຊິມີອັນຄວາມຜິດພາດແບບນີ້ຫັ້ນນະ.